นี่ครับ จะใช่ที่เขามาเกาะแล้วเขาจะมาวางไข่แบบนี้หรือเปล่าเนี่ยครับ ข้างในต้องเป็นตัวหนอนแน่ๆแล้วครับเนี่ย หัวเป็นกลมๆเลย นี่ครับ นี่คือก้อนหนึ่ง นี่ก้อนหนึ่ง ข้างในต้องเป็นตัวหนอนตัวอ่อนแน่ๆเลยครับ ไม่รู้ว่าแมลงอะไร ตอนนี้ก็ ตอนที่สั่งมาพร้อมกันนะที่ว่าแนะนำการปลูกครับก็แตก ดอกเต็มแล้วครับ ผ่านมาไม่กี่เดือนเองครับ เขาจะแตกดอกแตกอะไรตัวนี้ของจ้นหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วหรือว่ากิมจู ปลูกเยอะจนจำไม่ได้ แต่เขาออกออกดอกเร็วมาก แป๊บเดียวเอง ลองพาดู ไม่เห็น ไม่กล้าหยิบตัวนอน ไม่เห็น เดี๋ยวผมจะขี้ใบดู